ใช่ไหมพอเวลาเราดูพระสมเด็จอะ เราจะดูว่าซุ้มเส้นซุ้มในม้วน
โอ้โห
อันนี้เป็นทริคหนึ่งนะในการดูพระสมเด็จจะองค์ใหญ่หรือองค์เล็กอันนี้ก็ตาม
โอ้โห โอ้โหเนื้อ ดูสมเด็จ ดูเนื้อองค์นี้พี่ อีจริง ส่องกัน นี่ โอ้โหพี่ สุดจริงองค์นี้ เนื้อนี่กองกันเป็นไตหมดแล้วนะครับนี่เป็นเนื้อเดียวหมดแล้ว โหแล้วส่องใกล้ๆจี๊ดไหมครับพี่จี๊ดไหม นี่ด้านหลัง เลี่ยมเปิดหลัง ที่แบ่งกัน20 ล้านยังไม่ดูง่ายเท่าองค์นี้เลยถูกต้องครับพี่ เนี่ยเขาเรียกว่าลักษณะน้ำมันที่เน่าแล้วเก่านะครับอายุเป็นร้อยปีต้องลักษณะแบบนี้
คือง่ายๆว่าเนื้อสมเด็จอะ
โอ้โห
85กับสมเด็จโตต่างกันข้างในอะมีก้านใบลานหรือไม่มีก้านใบลาน
ใช่ แกล่งแท้เข้าใจง่าย
พระสมเด็จโตดูไม่ยาก เพราะว่าโซนเนื้อแบบเนี้ยถ้าเพื่อนๆได้เห็นได้ส่องเข้าไปแล้วอะ ก็เราก็จะคุ้นชินเลยว่าอ๋อก็พระสมเด็จโตที่ พิมพ์ที่องค์หลายๆล้านก็เนื้อแบบนี้ พระ95ไม่เก่าเท่านี้
ใช่
จะมี85แหละเนื้อใกล้กันหน่อย เพราะว่าผงที่เอามาทำคือผงที่สมเด็จโตเนี่ยท่านเสกไว้100 กว่าปีเหมือนกัน แต่ว่า85เนี่ยไม่ได้มีเนื้อข้างในเป็นเม็ดเขียวหรือเป็นใบลาน
ลึกซึ้งสุดๆครับอาจารย์อยากดูประมูลแล้ว
ปูภูเป็นเนื้อนี้ไหมไม่
ออกขาว
ปูภูเป็นเนื้อนี้ไหมไม่
สุดยอดครับพี่อุทัย
นะครับพระพุทธบาทปิลันสายวังมีเป็นเนื้อนี้ไหมไม่ใช่ไหมง่ายมากง่ายมากถ้าเราได้เห็นพระสมเด็จบ่อยๆ
สูตรสมเด็จโตเลยครับเนื้อโซนนี้โอ้โห ยุคต้นด้วย เต็มองค์เลยครับอาจารย์พี่วงมณีวงศ์
ว่าองค์นี้ก็คือต้องบอกว่า มัน แ
ใส่ตลับเพชรได้เลยครับ
ล้วพิมพ์กำลังหน้าแขวน
ใบนี้ โอ้โห พิมพ์กำลังเหมาะเลยนะพี่นะ
พิมพ์กำลังหน้าแขวน
สวยจริง แขวนพระสมเด็จโตรวยทุกคนครับ ยุคต้นสมเด็จโตครับความเก่าเนื้อแห้งเนื้อเน่า องค์นี้300,000ก็ไม่แพงครับถ้าเทียบกับองค์ละ10 ล้าน
การได้แขวนพระสมเด็จโตแท้ๆเนาะ แหม่ องค์เนี้ยผมส่องอยู่นานเนี่ยผมพยายามจะมองว่าเป็นชิ้นส่วนแกะหรือเปล่า
เนื้อลึกซึ้งจัด
จะมองว่าเป็นชิ้นส่วนแกะหรือเปล่ามาดิลูก แต่เส้นซุ้มเนี่ยแบงค์ ไม่ได้แกะ
ใช่ครับแค่ชิ้นส่วนเล็กๆก็พาคนที่ใช้รอดตายผ่านวิกฤตมานักต่อนักแล้ว
เนี่ยแต่พื้นเส้นซุ้มเนี่ยไม่ได้แกะ
เข้าใจเลยครับว่าทำไมคนยอมจ่ายเงินแพงๆกับพระผงสมเด็จโต
พอเส้นซุ้มเนี่ยไม่ได้แกะก็แสดงว่าพระองค์เนี่ยเป็นพิมพ์ เล็กจริงๆ
ผมแขวนแค่เศษที่เคยได้กับอาจารย์ยังดีขึ้นเลยครับพี่เดชา
อันนี้ปู่ภู ผมบอกว่าที่เนี่ยนะ เขาเรียกอะไรนะ เป็น แหล่ง ที่มีพระเครื่องเยอะมาก นะครับ สององค์นี้ คนละยุค แต่ทำให้เรารู้ได้ว่าพระสมเด็จขนาดย่อมมีอันนี้ปู่ภู อันนี้สมเด็จโตโอ้ยคุยกันมันเลยคืนนี้ คอมเมนต์ในสิ่งที่คุณเห็นครับ อย่าไปกลัวพระแพงเวลาศึกษาพระเครื่องให้เอาเรื่องราคาแพงที่มากดดันเราเนี่ยออกไป เห็นไหม95ไม่ได้เก่าเท่านี้ นี่ อันนี้เป็นปู่ภู นี่ ถ้าอันนี้เป็นฐานสมเด็จแกะ ผมติดตรงนี้ครับพี่อริยะว่า เซาะข้าง เอาแท้แท้ก่อนละ เซาะข้างเนี่ย
ลุยเลยครับอาจารย์องค์นี้ โหเด็ดจริง ยิ่งส่องยิ่งซึ้งครับ ฐานแกะ 100% พี่อริยะ
อาจจะแกะฐาน หน่อย
โอ้โห
อ่ะไอข้างล่างฐานเนี่ยซ้อมา
จะต่อให้ดูลึก แต่โอ้โหนี่ก็สวยนะ
พระอาจจะสึกแล้วแล้วก็สอบ ก็มีส่วน เปิดหน้าเลี่ยมเปิดหน้า เพราะมันลักษณะมันเลี่ยมเปิดหน้ามา
ใช่เปิดหน้าเปิดหลังด้วยหลังนี่เว้นใบโพ
ใช่ เพราะว่าถ้าเป็นพิมพ์เนี่ยต้องเป็นพิมพ์นี้แหละพี่แต่มันเลี่ยมเปิดหน้ามา
อันนี้เต็มองค์พิมพ์เล็กนี่แหละ
เพราะว่าส่วนที่แกะเป็นพระ
พอข้างสองข้างนี่ไม่ได้ฝน
ใช่ส่วนที่แกะเป็นพระพุทธต้องนูนกว่าซุ้มอยู่แล้วปกติ พระผงเก้าอายุ100 ปีกว่าปีแบบนี้เนื้อสมเด็จแน่นอนครับ สมเด็จโต 1,000,000%ครับองค์นี้
อันนี้เป็นสมเด็จโตอยู่แล้วเราจะคิดว่าไม่มีพระสมเด็จพิมพ์ย่อม อาโจบอกนะนี่ไง
มี
ปู่ภูก็ยังมีพิมพ์ย่อม
คะแนน100เปล่าครับอาจารย์
แต่พอเนื้อปู่ภูกับเนื้อสมเด็จโตเขาเก่าห่างกันชัดเจน
คนละเรื่องเลยพี่โอ้โห
เนี่ยฮะ
2 นาทีครับยากประมูล <laughs> จะใจเย็นพี่ใจเย็นเดี๋ยวพี่โอ๊ตส่องให้ดูอยู่
นี่ แล้วเนื้อแบบนี้
1 ใน 164 พิมพ์ โอ้โห ผมว่าต้นแบบพิมพ์เทวดาปูนาคก็ขนาดย่อมแบบนี้
แล้วซุ้มม้วน
สูมหดอ่ะโอ้โห
ใช่ไหมพอเวลาเราดูพระสมเด็จอะ เราจะดูว่าซุ้มเส้นซุ้มในม้วน
โอ้โห
อันนี้เป็นทริคหนึ่งนะในการดูพระสมเด็จจะองค์ใหญ่หรือองค์เล็กอันนี้ก็ตาม เขาบอกว่าถ้าเส้นซุ้มเนี่ยหดม้วน
ใช่
แสดงถึงการหดของเนื้อที่ผ่านเวลามา100 กว่าปี ซึ้งไหม ซึ่งแน่นอนคนที่ได้มาเนี่ย แกะกรอบออก
ใช่
ไม่เห็นฐานแล้ว
ลักษณะตัดเหลือขอบเหมือนวัดเกศชัยโยครับ
ครับ คือต้องบอกว่าพอได้มาเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ ฐานเนี่ย แทบจะไม่เห็นร่องก็เขี่ยซะหน่อย
เคลียร์ซะหน่อย เลาะหน่อย โอ้โห แขวนมานานแน่ๆครับองค์นี้
ใช่อันนี้คือพิมพ์นี้แหละครับไม่ใช่ชิ้นส่วนสมเด็จแกะ มีมาเขี่ยให้เห็นเป็นฐานหน่อย เพราะเส้นซุ้มในเนี่ย อันนี้ม้วนธรรมชาติ ดูสิ
โอ้ยยิงส่องยิงซึ้งจริง
แต่หนีไม่ออกในความเป็นเนื้อพระสมเด็จก็คือเม็ด ถูกไหมมวลสาร
สุดจี๊ด
เอาอย่างแรกก่อนนะอันนี้คือเนื้อสมเด็จโต สองเป็นพิมพ์เนี้ยไม่ใช่ชิ้นส่วนมาแกะ
พิมพ์นี้เลย พิมพ์ตรงเขาเลยเนี่ย
เป็นพิมพ์นี้พิมพ์เท่านี้
รอย
อันนี้ปู่ภู ไปดูปู่ภูกัน
รอยเสาะนี่เสาะที่หลังด้วย สุดจริง
ปู่ภูเห็นบ่อยๆอ่ะพี่อริยะก็เข้าใจง่ายดีนะ ปู่ภูหูก็จะปะบ่าประมาณเนี้ย
เนื้อเน่าน้ำมันเก่าแท้จบทุกสิ่งครับพี่ไกรวิทย์ เฮงเฮงครับพี่พีรการรูปองค์พระด้านในเหมือนเงาพระแก้วมรกตเลยครับ
ปู่ภูนี่เนื้อถ้าจะแห้งๆ
โอ้โห ปู่ภูวัดอิน
เนี่ยเนื้อจะแห้งๆ
โอ้โห
ไม่ยากเลย
พิมพ์หูติ่งเลยครับองค์นี้
ใช่ อันนั้นหูติ่งใช่ไหม
ใช่
พอมาดูองค์นี้
องค์นี้เก่ากว่าปู่ภูเยอะครับ
นี่
เห็นภาพเลยอาจารย์ชัดเจนแบบนี
ตอน้แรกคิดว่าเป็นชิ้นส่วนแกะไหมไม่หรอกครับเพราะเส้นซุ้มในนี่เขาเนี่ยเห็นไหมเส้นซุ้มนอกเส้นซุ้มในนี่คือเขากดมาจากในพิมพ์
เอกลักษณ์ของเนื้อถึงยุคนี้แหละครับมั่นใจได้คือเอกลักษณ์ช่างแกะสมเด็จโต
โอ้โห ได้แขวนพระสมเด็จแบบนี้อุ่นใจสบายใจ และเอาไปนั่งส่องเนี่ย ก็จะดูสมเด็จเป็นเลย ไม่โดนพระเก๊อีกต่อไปแน่นอน แม่พ่อแก้วแม่แก้วเนื้อเนาะ ใช่ครับ นะฮะ
พี่ทวีมายังครับ สวัสดีครับพี่สมาย
โอ้นี่
โอ้ เนื้อ จีจริง
จีจริง โอ้โห
2 นาทีอาจารย์ <laughs> โห
เนี่ยคือสมเด็จ นะฮะ อายุ100 กว่าปีแบบเข้าใจง่าย
มีงบ 15,000
15,000ไม่ได้หรอฮะ
ไม่ได้พี่ไม่ได้ 15,000ไม่ได้โอ้โห ต้นแบบพิมพ์เทวดาปู่นาคพี่ไพรัตน์ มีความเหมือนซุ้มหัวโค้งงอ
นะเพราะว่าถ้าไม่มีขนาดเล็ก ปู่ภูท่านก็คงไม่ทำตาม
แล้วปู่นาค
ถ้าไม่มีขนาดเล็กปู่ลากก็ไม่ทำตาม
ใช่พี่ปู่นาคก็ยอมกันนะเล็กกันเทวดา
คือจริงๆพระก็มีเล็กกลางใหญ่คือปกติอยู่แล้วครับ
ใช่โอ้โห ส่องแบบนี้จุดใจได้เห็นทุกมุมครับรอคำว่าเริ่มสักครู่นะครับพี่รอคำว่าเริ่มสักครู่
นี่
ครับพี่สงครามเดี๋ยวรอพี่โอ๊ตพิมพ์คำว่าเริ่มก่อนครับ
ต้องบอกว่าอันนี้นะทำตลับใส่ก็กระทัดรัด ทำตลับใส่ก็กระทัดรัดแต่เนื้อนี่ เนาะ
มาแล้วครับเปิดแรก 20,000 บาทเวลาเดินแล้วเนื้อสุดเลย
ท่านใด จะใคร่ใส่ราคาท่านก็ใคร่ใส่กันไปเถิด
มาที่ 20,000 บาทมาที่ 25,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ไอ้ที่เขาเรียกว่ารอยปูไต่คือเนื้อไม่เข้ากันแบบเนี้ย
ใช่
มีหลุมโพรงอากาศแบบเนี้ย
อยู่ที่ 20,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 25,000 บาทครับ มาที่ 25,000 บาทแล้ว
โอ้เราได้ส่องเนื้อพระสมเด็จองค์นี้นี่ คุณดูสมเด็จเป็นเลย
อยู่ที่ 25,000 บาทครับยิงส่องยิงมันดูง่าย
ยิ่งส่องยิ่งซึ้งฮะ
1 ใน 164 พิมพ์ของสมเด็จโตแน่ๆครับ อยู่ที่ 25,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 27,000 บาทครับ
ต้องบอกว่า 20,000 กว่าบาทนี้ได้แขวนพระ เนี่ยฮะสมเด็จโตเรานึกภาพดีแบงค์ 20,000 นี่คือเต่าปลดหนี้ปูหลิวปี36
น่าแขวนมากๆครับองค์นี้
น่าสังเกตด้านข้างมีรอยคล้ายแปรงปัด
โอ้โห ลึกซึ้งสุดๆครับอาจารย์เท่าที่เห็นมา อยู่ที่ 27,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ เนื้อเหมือนพิมพ์เจดีที่อาจารย์เคยแบ่งหลักล้านครับองค์นี้
เอาว่าเนื้อ100 กว่าปีคือแบบนี้แหละครับ
อยู่ที่ 27,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 28,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ราคาใส่อยู่นี่ยังไม่ได้สมเด็จพ่อกวยเลยนะ
มาที่ 30,000 บาทมาที่ 32,000 บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ 32,000 บาทครับราคาสุดท้าย
นี่
โอ้โห
ต้องบอกว่าเรื่องราวของการศึกษาสมเด็จพี่ระยะที่ไปติดตามดูตามเฟซพี่ระยะได้
อยู่ที่ 32,000 บาทมาที่ 34,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 34,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ใส่อยู่นี่ ยังไม่ได้สมเด็จพ่อกวยยังไม่ได้เหรียญปูหลิวยังไม่ได้เหรียญอะไรนะยังไม่ได้เหรียญยังไม่ได้สมเด็จ100 ปีเลย
โอ้พี่ อยู่ที่ 34,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 34,000 บาทครับ
แล้วใครที่มีโอกาสได้ส่องนะ
ไม่
ดูสิ จะเห็นมวลสาร นี่ของพระสายวัดระฆัง ว่าไอ้ที่เขาบอกหินเขียวเป็นยังไง เม็ดดำเม็ดแดงเป็นยังไง
มาที่ 34,000 บาทมาที่ 35,000 บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ 35,000 บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ 35,000 บาทครับสวยจริงวาสนาไขหนอ เนื้อพระสมเด็จแท้แบบไม่ต้องลงกล้องโอ้โหพี่มาที่ 35,000 บาทมาที่ 35,500 บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ 35,500 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้โหถ้าได้สมเด็จองค์นี้ราคานะ
โอ้ย
แบบนี้ไอ้เจ้าแบงค์อายเลยคือชิ้นส่วนสมเด็จแกะยังไม่ได้เลยครับ
200,000ยังถูกเลยครับเนื้อถึงยุคดูง่ายขนาดนี้ มาที่ 35,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 36,000 บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ 36,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 36,000 บาทครับโอ้โหเพจนี้ครบทุกอรรถรสครับพี่สมานอยู่ที่ 36,000นะครับพี่ราคาสุดท้าย
โอ้โห ไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วยแบงค์
มาที่ 36,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับองค์นี้ มาที่ 36,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ถ้าองค์นี้ราคานี้นี่ไม่รับพระนี่โอนตังค์ให้ 5,000
โอ้โห
นะในความรู้สึกของผมคือการจะเจอพระสมเด็จที่เนื้อแบบเข้าใจง่ายๆดูง่ายๆแบบนี้ไม่ง่ายนะ
มาที่ 36,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่ 36,300 บาทมาที่ 36,600 บาทที่พี่มานะ ปิด ไปแล้ว
การที่จะได้เจอพระสมเด็จที่แบบเข้าใจง่ายๆแบบนี้
โอ้โห ปิดไปที่พี่ มานะนะครับ 36,600 บาทถ้วน ราคามิตรภาพครับอาจารย์ใจดีพี่ชยา
โอ้องค์นี้ นะฮะ ถึงพระเครื่องจะแบ่งปันไปแล้วก็ไม่เป็นไร แต่อยากจะบอกใช่ไหมฮะที่เขาเรียกว่ารอยปูไตอ่ะก็คือรอยกดเนื้อที่เขาไม่เข้ากันเป็นโพรงอากาศแบบนี้ เนี่ยถ้าธรรมชาติแบบนี้ก็จะเข้าใจง่าย นะครับแล้วเข้ามาสู่ นะเนื้อในของพระสมเด็จ ซึ่งปกติถ้าเราไม่เจอองค์ที่ถูกแขวนใช้แบบนี้ เราก็จะไม่เห็นเนื้อใน เนื้อในแบบนี้นะ จะเห็นได้ในพระวัดกลางคลองข่อย ถามว่าเพราะอะไรเพราะพระสมเด็จวัดกลางอะแช่น้ำ
แช่น้ำมา
ก็เลยทำให้เห็นน่ะ ก้านใบลานหรืออะไรข้างใน โอ้พี่ องค์นี้ ตอนที่แรกอ่ะผมนะคิดว่าเป็นชิ้นส่วนสมเด็จแกะ นะครับพอเวลามาส่องตรงเส้นซุ้มอันนี้ไม่ได้แกะนี่พอมาส่องตรงเส้นซุ้ม พอมาส่องซุ้มใน แล้วที่สำคัญเนี่ย การแกะพิมพ์ เห็นไหมฮะช่างสมเด็จโตอ่ะเขาแกะทางนี้ตรงแล้วทางนี้โค้ง นะฮะฝั่งนี้ขึ้นตรง ฝั่งนี้โค้ง ปูนี่เท่ากันเลย เชิงช่างของช่างสมเด็จโตอ่ะท่านทิ้งร่องรอยจริงๆนะ เส้นซุ้มก็เหมือนขนาดองค์ใหญ่ย่อลงมาเป็นขนาดเล็กอะครับ โอ้โห ต้องบอกว่า นะฮะ นี่เป็นอีกหนึ่งตระกูลสูตรสมเด็จที่เข้าใจง่าย การศึกษาสมเด็จมีการก่อฐานสำคัญใช่ครับ
อาจารย์ถึงกับวางไม่ลง
วางไม่ลง เนี่ยเวลาคุยกับพี่อริยะเนี่ยเราจะได้ข้อมูลเห็นไหมฮะต้องบอกว่าอย่างนี้ครับว่า มีคนเอา85มา เซาะพิมพ์มีคนเอาปู่ปั้นมาเซาะพิมพ์ แต่การเซาะพิมพ์แปลงพิมพ์นั้นน่ะ เส้นซุ้มเดิมจะไม่มี ใช่ไหมฮะเวลาแปลงพิมพ์อ่ะเขาจะแปลงพิมพ์ทั้งหมด องค์เนี้ยมันโชคดีอย่างหนึ่งครับ คือลักษณะของเส้นซุ้มเดิมมันยังมี
ลักษณะซุ้มกอไก่ ตามแบบช่างวัดระฆัง
เนี่ย
มาครบจริงครับไลน์นี้วิเคราะห์ละเอียดชอบดูมาก
ใช่ เอาว่าเบื้องต้นอ่ะพอเวลาเป็นแท้ แปลงจาก85ให้เป็นสมเด็จ เป็นชิ้นส่วนเอามาแกะเป็นชิ้นส่วน แปลงจากปูปั้นให้เป็นสมเด็จโต ก็จะลบทั้งหมด และส่วนมากมักจะแปลงจากองค์ที่ มีขนาดใหญ่ ใช่ไหมฮะวันนี้ได้แง่คิดว่าถ้าในตามตำราที่เราศึกษากันมา ก็คือว่าเฮ้ย สมเด็จโตมีคะแนนไหม สมเด็จโตมีพิมพ์ย่อมไหม สำหรับผมอะ ถ้าสมเด็จโตไม่ทำขนาดย่อมนะ ปู่นาคก็ไม่ทำ นะครับดังนั้นน่ะ เราศึกษากันมาในพระสมเด็จโตคือพิมพ์ใหญ่พิมพ์คะแนนยังบอกไม่มีเลยใช่ไหมครับพี่อริยะ แต่สำหรับผมคือถ้าพิมพ์คะแนนไม่มีพระยุคหลังๆก็คงไม่ทำพิมพ์คะแนน
ใช่ครับพี่มานะ
ใช่ไหม พี่มานะขอคอมเมนต์พี่มานะคือองค์นี้ยังโชคดีในความที่เป็นพิมพ์ ย่อม ซึ่งผมบอกเสมอว่า เวลาเก็บพระพิมพ์ย่อมค่อนข้างสบายใจเพราะอะไรเพราะเวลาเก๊เขาเก๊ใหญ่
ใช่ เก๋พิมพ์ที่ แพงไปเลยดีกว่า
เก๊พิมพ์แพงจะเป็นพิมพ์ใหญ่ นะฮะ เซียนสมเด็จอ่ะผมเชื่อว่าพี่อริยะก็นะต้องเคยได้ยินเหมือนผมอ่ะ สมัยก่อนอ่ะเซียน ก่อนหน้าผมอ่ะเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าพระสมเด็จโตองค์ย่อมย่อมนะ มักจะแท้ เราโตมาเราจึงเข้าใจว่าอ้าวแล้วทำไมมันไม่เท่ากับพิมพ์ใหญ่เหรออ๋อพอย่อมย่อมคนไม่ค่อยทำเก๊
พิมพ์ย่อมย่อมสบายใจเก๋ไม่ทำครับ
ใช่ นะ ต้องระวังอย่างพี่แล้วบอกคือการซ้อกรอบมีหลายแบบคือเอาซ้อให้ลึก นะ แต่สมมติอันนั้นจะเป็นที่เราจะเห็นกันก็จะมีเอาอะไรมาทำได้มากนะครับพี่อริยะจะมีเอาปูปั้นมาทำได้ นะปูปั้นได้แต่ที่เห็นเยอะสุดเลยอ่ะ คือ85พี่อริยะยืนยันคะแนนมีแน่นอนนะครับ 85แต่8อย่างที่ผมเน้นย้ำแต่85เนี่ยจะไม่มีเม็ดเหมือนกับพระสมเด็จโต
ใช่
แต่เนื้อของพระ85เนี่ยเวลาเอามาแกะ เนื้อมันคือเนื้อผงสมเด็จโตนะก็คือผงสมเด็จโตที่ท่านเสกไว้ จะแยกจากยุคพระสมเด็จโตก็คือ มีมวลสารกับไม่มีมวลสาร ที่เป็นพวกเศษไม้พวกหินแดงหินเขียว
พิมพ์แปลกๆก็ปลอดภัยครับเนื้อเก่าใช้เลยพิมพ์สมเด็จโตพิชาติ
คือตอนนี้คนหันมาหาพระสมเด็จพิมพ์แปลกๆแต่เนื้อใช่
อืม
เพราะคนทำเก๊ ไม่ได้ทำ
ใช่ปลอดภัยด้วย
ปลอดภัยแล้วแขวนมั่นใจ
อืม
องค์นี้พี่มานะได้ไปในวันนี้ครับ นี่ขอโอเค3โอเคสำหรับองค์นี้
พระเลี่ยมทองเดอะล็อกสัก
แต่เอาว่าพิมพ์แปลกๆก็ไม่ได้เจอง่ายนะ